ตอนนั้นเราเป็นเด็กนะ เราก็ยังไม่ได้มีธุรกิจอะไรของเราจริงจัง แต่สิ่งที่เราตั้งใจคือผุดศักยภาพของตัวเองออกมาให้มากที่สุดเพื่อที่จะให้ฉันนะมีเงินมาทำทานตรงนี้ให้ได้อีฟกับน้องก็เลยตัดสินใจเปิดร้านขายรองเท้า pre-order ซึ่งไม่ได้เป็นการลงทุนอะไรก่อนเลยนะ สิ่งที่ลงทุนคือลงทุนแบบเอาภาพมาทำภาพให้มันดูสวย ให้มันดูมีแบรนด์อะเออสมัยนั้นอะคือคนเขารู้สึกว่าเขาอยากจะซื้ออะไรกับคนที่น่าเชื่อถือ แล้วเราก็โปรโมทไปก่อน และการโปรโมทค่ะ เราก็ใช้หลักการของหลวงปู่สดที่ท่านสอนว่าให้ให้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมีขึ้นมาเอง เราก็เอามาใช้ตรงๆเลยตอนเด็กอะเราก็ไม่ได้เคยทำธุรกิจอะไรมาก่อนมากมาย แต่เราก็รู้สึกว่าเราชอบการซื้อมาขายไปอยู่แล้วเนาะพอเราเปิดร้านขายรองเท้าเราก็มีการแจกโปรโมชั่นร่วมกิจกรรมเราจะแจกรองเท้าฟรีอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าโพสต์นั้นมีคนแชร์ออกไปเยอะมาก แล้วพอมีคนแชร์ออกไปก็เลยทำให้ร้านเราอะเป็นที่รู้จักกลายเป็นว่าเดือนนั้นที่เราหามาได้ที่จะตั้งใจทำหลวงปู่ตอนแรกอยากทำได้สักแสนหนึ่งเนาะแต่ท้ายที่สุดเราก็หามาได้ประมาณ เจ็ดหมื่น แล้วเราก็ปิด